นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันอังคารขึ้น แปด ค่ำเดือน เจ็ด ปีขาน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ หลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ โชคดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้ว มีความสำเร็จคือสีแสด สีเหลืองส้ม สีหมากสุก สีโอรส สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆ สีขาวไข่มุก สีครีม สีงาช้าง ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นบุษราคัม พลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชาย ไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง และงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือ ดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า Mindset วันนี้ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตนเอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ